นะครับ รถเกี่ยวทีมนี่นะครับ ฝีมือนะครับ หลายนะครับ รถเกี่ยวนั่น แต่ว่าฝีมือบ่ฝีมือแค่นั้นเอง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ หม่องนี่ศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเกี่ยวข้าวนะครับ เฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยังกัน
นั่งเบิ่งว่าสิเกี่ยวข้าวครับ
อ๋อ
เกี่ยวข้าว
มื้อนี้เกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ เกี่ยวอีกแล้วมื้อนี้
เกี่ยวอีกแล้ว มื้อวานก็เกี่ยว
มื้อวานก็เกี่ยว
โอ้โห
คนนาหลายเนาะ
คนนาหลาย
เออ
<laughs> พี่น้อง เฮาสิพาไปลุย
นาหมู่นาพวก
อ๋อ
เกี่ยวซอย
อ๋อ
มาเบิ่งนาหมู่ เออ มานั่งเบิ่งรถเกี่ยวนาหมู่
บ่ <laughs> เออ อากาศแล้งๆ นะครับ ช่วงนี้
ไอ้กี้รถโจ ไอ้รถจรด
โอ้ บาด บาด บาด
ไอ้กี้ ไอ้อาศัยจรดเรา
อ๋อ
แม่กี้ก็ ไอ้อันนี้พงยึงกับมาจุยพงก่อน ไอ้จรดเราพง
โอ้
พงก็น้ำยึงมาจรดเรา
บาด บาด
แต่แน่ก็จรดเราให้มันจรดจุยพงเด้ ยึงพงยึงมาพักสรา
<laughs>
มากินเหล้า
ฟังออกแต่สลาสลานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งข้าวอย่างงามเลยครับพุ้น โอ้ ครับพ่อใหญ่กำมา พ่อใหญ่กำ เอิ้นพี่เอิ้นน้อง มาซอยหน่อยเดียว
มาเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าว
นะครับ มื้อนี้
นู่นเด้
พ่อใหญ่กำสิพาลุยอีกแล้ว
เออ พาพี่น้องเกี่ยวข้าว
สิเห็นผมอยู่นี่อีกแล้ว
<laughs> ผู้หนีเมียมาก็มีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปไส ไปไส
นี่นะครับ ทีมงานเฮานะครับ ทีมงานแก่นนคร มื้อวานนี้บ่ได้เว้าคุยกันเลยมื้อวานนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เฮามาเบิ่งทีมงานนี้นะครับ เกี่ยวติดต่อกันมา 3 ปีแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห นี่นะครับ ทีมงานนะครับ แก่นนครนะครับ ปีนี้ปีที่ 3 นะครับ ติดต่อกันแล้ว
ปีที่ 3
เฮาบ่ใช้บริการคนอื่นนะครับ
ไม่มาไม่ได้
<laughs> โกรธกันตาย เจ้าของมาควบคุมเองเลยนะครับ นะครับ นอกจากสิมีฝีมือในการเกี่ยวก็ต้องมีฝีมือในการซ่อมนำเด้ครับ เพราะว่าการใช้เครื่องจักรนะครับ จะต้องมีความรู้หลายๆ อย่างนะครับ
เอาสายพานหมุนขึ้น
นั่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้ว สงสัยสิเมาก่อนแล้วนี่ แลงๆ เนาะครับ บรรยากาศเป็นใจนะครับ มื้อนี้นะครับ
บ่ได้ใส่หมู่มาเกี่ยวข้าวเลย พาหมู่มา
ลิ้นเริ่มสิพันแล้วเนาะครับ
พาหมู่มากินเหล้าไหน เออ เฮาพอใจ เฮาจะพาหมู่มากินเหล้า เฮาบ่ให้หมู่ลำบากนะ มาบ่ต้อง มาซอยเกี่ยวไอ้
สว่างสราเฮ้ยเว้ยนี่
มาซอยนั่งบนรถเกี่ยว
เท่านั้นแหละ เฮาย่านรถเกี่ยวเขาหนีจากเฮา
อ๋อ นะครับ รถเกี่ยวทีมนี่นะครับ ฝีมือนะครับ หลายนะครับ รถเกี่ยวนั่น แต่ว่าฝีมือบ่ฝีมือแค่นั้นเองนะ นี่นะครับ
เขาเกี่ยวให้
นี่นะครับ ที่มันเหลือตามข้างคันถอกคันแทเฮากะเกี่ยวแล้วก็โยนเข้าไปเลยนะครับ โยนไปไว้พุ้น อากาศแลงๆ เนาะครับ ลมก็หนาวๆ แล้วนะครับ เข้าบรรยากาศมื้อแลงนี่ เฮาก่อกองไฟกันเนาะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ
มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าหนองเจียงแมงแล้ว
มาซอยกัน
ย่านฝนห้าม เกี่ยวก่อน เกี่ยวก่อน อยู่ในหนอง
หมู่พวกมาซอยแล้วมีหยังเลี้ยง
โอ้ย หลายโพด
บ่ มีร้องคาราโอเกะนำอยู่บ่มื้อแลง
มีตั๊ว เคยร้อง
เออ ถ้าเฮาพลาดบ่ได้นะครับ พุ้นผู้เพิ่นเสื้อเขียวๆ พุ้นยัง
เมาแล้วบ่ได้ฟ้อนก็บ่ยอมดอกเนาะ
เออ ไปลูกไป โอ้ นี่นะครับ หมู่พวกมาซอยกันนะครับ อุ้ย นั่น เห็นบ่ เรื่องขยันขันแข็งนี่หมู่ผมเป็นที่หนึ่งเลยครับ แต่ว่ามันมีเมียหลายคนนะครับ
น้ำ ว้าย ลาวย่านน้ำจังได๋คือขาวดีแท้ โอ้